เฮ้ย กระเป๋าตังค์ใครอ่ะ
กระเป๋าตังค์ฉันหายไปไหนอะ
เธอเอาเงินลูกค้าไปใช่ไหม รีบคืนลูกค้าเขาเลยนะ ก่อนที่ฉันน่ะจะแจ้งตำรวจ
ฮัลโหล
พี่แอม
ถึงไหนแล้วสา
นี่หนูเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะ
เออเดี๋ยว เราก็เข้ามาที่หมู่บ้านเลยนะแล้วก็บ้านพี่มันจะอยู่ซอยแรกอะขวามือ เราตรงเข้ามาเลย
หลังสุดท้ายใช่ไหม โอเคโอเค เจอกันค่ะ
โอเค จ้ะ เอ้าทางนี้สา
พี่ค่ะพี่แอม
เป็นไงบ้างเรา เป็นยังไงบ้างเราบ้านพี่หายากไหม
ก็ยากอยู่นะพี่ คือมันไม่เหมือนบ้านนอกบ้านเราอะ ตึกรามบ้านช่องเยอะไปหมดเลย ตอกซอกซอยก็เยอะ รถเยอะมาก รถติดด้วย คนก็เยอะอีก
ก็แบบนี้แหละกรุงเทพอะ วุ่นวายหน่อยคนเยอะรถเยอะ แล้วเราจะอยู่ไหวไหมเนี่ย
ก็ต้องไหวสิพี่ หนูอะตัดสินใจมาแล้วนี่ก็ต้องไหว งั้นช่วงเนี้ยฉันคงต้องอาศัยพี่อยู่ก่อนนะ ถ้าฉันหางานทำได้อะ เดี๋ยวฉันคงหาที่อยู่ใหม่อะพี่
ไม่เป็นไรหรอกอยู่กับพี่ได้ตลอดเลยในกรุงเทพเนี่ยมันใช้ชีวิตยากสา ทั้งคน ทั้งสภาพแวดล้อมอ่ะแกจะอยู่ไหวเหรอ
ต้องไหวพี่ขอบคุณนะพี่ ช่วงเนี้ยขออยู่ไปก่อน
แล้วพี่จะบอกแกอย่างหนึ่ง แกเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ย แกต้องทันคนนะสา ในเมืองหลวงแบบเนี้ยมันอยู่ยาก ไม่งั้นอ่ะแกลำบากแน่ที่สำคัญจริงๆอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่าไปหงอให้ใครเขามากรู้ไหม เขาจะได้ไม่เอาเปรียบเอา
จ้ะพี่สาจะจำไว้เลยเนี่ยเดี๋ยวว่าสายๆก็จะออกไปสมัครงานแล้วอ่ะ
แล้วเรื่องงานเนี่ย แกก็ดูดีๆนะสาแกเองก็ไม่ได้จบมาสูง แล้วเดี๋ยวพี่จะช่วยดูอีกทางหนึ่ง
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวสาจะลองหางานเองดูก่อนไม่อยากรบกวนพี่อ่ะ สาทำได้หมดละพี่ไม่ว่างานอะไรอ่ะ อื
แกนี่มันจริงเลย แต่ถ้ายังไงมีอะไรก็บอกพี่นะ
จ้ะพี่ รับสมัครพนักงานหญิง พนักงานหญิงเหรอ อุ๊ยตรงไหนอะ เดินมาตรงนี้หรือเปล่านะ เดินไปดูหน่อยแล้วกัน ฉันมาสมัครงานจ้ะ
ดูจากสภาพ เธอคงเพิ่งเข้ากรุงเทพมาละสิ
ใช่จ้ะฉันเพิ่งเข้ามางานในกรุงเทพอะมาหางานทำ
นี่ ร้านฉันอะ จะงานหนักหน่อยนะ ต้องทำให้ได้ทุกอย่าง เวลาใครไม่มาจะได้มาทำแทนกันได้ สู้งานไหมล่ะเราอะ
ได้เลยจ้าตอนอยู่บ้านนะฉันนี่ทำไปทุกอย่างเลยทั้งทำนาเกี่ยวข้าวฉันไม่กลัวหรอกจากงานหนักอะฉันทำได้หมด
ดี งั้นมาลองทำดูก่อน ส่วนเรื่องเงินเดือนอะถ้าไหวไม่ไหวอะค่อยมาว่ากันนะ
นี่ รับฉันเข้าทำงานแล้วใช่ไหมจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ พี่แอม พี่แอมจ้าพี่แอม
อ้าวว่าไงสา
สาได้งานทำแล้วนะ
งานอะไรอะสา
งานร้านอาหารนะพี่
งานร้านอาหาร แต่แกจะทำไหวเหรอสา
สบายมากเลยพี่สาทำได้หมดแหละตอนอยู่บ้านนอกนะงานหนักกว่านี้อีกสายังทำมาแล้วเลย พรุ่งนี้เริ่มงานวันแรกสาจะตื่นแต่เช้าเลย สาไปดูเสื้อผ้าก่อนนะ
เอ้า มาเร็วดีนี่
ค่ะ ให้ฉันเริ่มทำอะไรตรงไหนบอกฉันได้เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเธอก็ไปช่วยเปิดร้านทำความสะอาดก่อนเลยนะ
ค่ะ
นี่ ตรงนั้นเสร็จหรือยังอะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปช่วยงานในครัวต่อ อ๋อแล้วเวลางานอะอย่าเล่นโทรศัพท์ล่ะเพราะว่ามันกินเวลางานฉัน เอาไปเก็บที่ล็อกเกอร์เลยนะ
ได้ค่ะ
น่าจะใช่ร้านนี้นะ ที่สาบอกไว้ อืมอยู่ไหนนะยายสา โทรไปก็ไม่รับอ่ะ ข้างล่างก็ไม่มี หรือจะอยู่ชั้นสอง ยายสาเขาอยู่ส่วนไหนของร้านเนี่ย
รับอะไรดีคะ
เดี๋ยวสั่งอาหารนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะคุณลูกค้าค่ะ
ไม่รับสายอีกแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ค่อยรอเจอตอนกินข้าวเสร็จแล้วกัน เดี๋ยวลงไปรอยายสาข้างล่างดีกว่า โทษนะคะคิดเงินด้วยค่ะ
ทั้งหมด250บาทค่ะ
สักครู่นะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ นี่ค่ะเงินทอนค่ะลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
อุ้ย ใกล้เวลาเลิกงานแล้วนี่โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
นี่สาเดี๋ยวเธอเอาขยะหลังร้านไปทิ้งด้วยนะมันเต็มแล้ว
อ๋อได้ค่ะ เฮ้ย กระเป๋าตังค์ใครอ่ะ อ้าว นี่มันพี่แอมนี่หว่า มาอยู่ได้ไงวะ
เมื่อไหร่เขาจะเลิกงานสักทีเนี่ย นี่มันก็เลยเวลางานมามากแล้วนะเนี่ย โทรหาอีกทีดีกว่า เฮ้ย กระเป๋าตังค์ฉันหายไปไหนอะ เฮ้ย ไม่อยู่อะ
อะไร
โทษนะคะ คุณเห็นกระเป๋าสตางค์ไหมคะ พอดีฉันลืมเอาไว้ตรงโต๊ะเนี้ยค่ะ
กระเป๋าเหรอคะ ไม่เห็นนะคะ
แต่ฉันจำได้อะว่าครั้งสุดท้ายที่คุณมาคิดเงินฉัน ฉันก็จับกระเป๋าสตางค์ครั้งสุดท้ายตรงนี้นะคะ คุณไม่เห็นบ้างเลยเหรอคะ
ไม่เห็นนะคะ คนอื่นคงหยิบไปแล้วล่ะค่ะ
กระเป๋าอยู่นี่ค่ะ คือสาเจออยู่ตรงถังขยะค่ะ
อ้าวสา เธอนี่เอาไป เอาคืนลูกค้าเขาเลยนะ
สาไม่ได้เอาไปค่ะ สาไปเจอมันในถุงขยะตอนจะเอาถุงขยะไปทิ้งอะค่ะ
คุณคะ เดี๋ยวรีบเปิดกระเป๋าดูเลยนะคะ ว่าเงินหายไหม
เงินหายไปหมดเลยอะ
เธอเอาเงินลูกค้าไปใช่ไหม รีบคืนลูกค้าเขาเลยนะ ก่อนที่ฉันน่ะจะแจ้งตำรวจ
เออคือฉันไม่ได้เอาเงินไปนะคะ
คุณลูกค้าคะ ฉันก็ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าน้องเขาเพิ่งมาใหม่อะค่ะ นี่ ฉันคงต้องไล่เธอออกเลย ทำแบบเนี้ยร้านฉันเสียหายหมด ส่วนค่าแรงอะก็อย่าหวังนะว่าฉันจะให้เธออะ
คือฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ แล้วที่สำคัญอะลูกค้าคนนี้เขาเป็น
เธอไม่ต้องมาแก้ตัว เงินตั้ง5,000เธอคงจะอยากได้อยู่หรอก
เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ แล้วคุณรู้ได้ไงคะว่าเงินในกระเป๋าของฉันอะมันมีอยู่เท่าไหร่ เพราะถ้ามันไม่ใช่คุณที่เป็นคนเอาไปอะ คุณจะรู้ได้ยังไงว่ามันหายไปเท่าไหร่ แล้วที่แน่ๆนะคะ ที่ผู้หญิงคนนี้เขาจะไม่ได้เอาเงินของฉันไปเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นน้องสาวของฉันเอง
คือฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ มือฉันไวไปหน่อยค่ะ เดี๋ยวฉันหามาคืนให้นะคะ คุณลูกค้าอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะคะ
ฉันไม่เอาเรื่องคุณก็ได้นะคะ แต่ฉันจำเป็นต้องแจ้งเจ้าของร้าน ให้ไล่คุณออก คุณเนี่ยนะ ทั้งเอาเปรียบพนักงาน แถมยังไม่ซื่อสัตย์อีก แล้วถ้าหากคุณยังไม่รู้จักปรับปรุงตัวเนี่ยนะ ฉันว่าคุณไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รอดหรอกค่ะ
คุณคะ อย่าทำอย่างนั้นเลยนะคะ ไม่งั้นน่ะฉันโดนไล่ออกแน่เลยค่ะ
นั่นมันก็เป็นปัญหาที่คุณก่อเอาไว้ทั้งนั้น คุณก็ต้องรับผิดชอบมันนะคะ ไปสากลับบ้าน